วันนี้เราจะมาแก้มือกับเมนูเฉาหลงเชียป้านเมี่ยนเป็นเมนูที่ฮอตฮิตที่สุดในกลุมวัยรุ่นจีนตอนนี้เลยเธอแต่ว่าก่อนอื่นก่อนใดก็ต้องปลาลูกบาวไปฉีดวัคซีนโควิดเข็มที่สองกันก่อนเพราะว่าตีเมืองจีนตอนนี้เปินก็จะลน้นระลงให้เระออนตั้งแต่สามขวบขึ้นไปมาฉีดวัคซีนกันโควิดกันได้แล้วนะทุกคนแล้วลูกบาวเขาก็กล้าหาญมากบอกว่าแม่วันนี้น้องป๋อก็จะปุ๊กคูละอีหว่าจะอกให้แต่ก็อกให้แต่เฮ้ยแต่หน้าหแหกตาแหกปนว่าเพราะหน้าเหือดมด <laughs> พอหลังจากเร็ตภารกิจส่งลูกคิดยาเรียบร้อยแล้วก็ไปตามหล่าหากุ้งเ่าลงเช่ากุ้งมังกรน้อยหรือว่ากุ้งเคฟิตนั่นเองเจ้าอันนี้จะเป็นแช่ฟิตเรียบร้อยแล้วนะถามว่ามันแป้งกว่านากาศก็ แพงกว่าในการดีแล้วจ้าแต่ว่ามันสดุดูแล้วก็ที่สําคัญจะไปลืมม่นนี่เจ้าช้างล่าเฉาลงเช่แถวเลี้ยวนะเป็นซอสมันทุกคนลวหลอบแล้วเนี่ยเดี๋เ้าต้องมาแก้มือเพราะว่าเส้นเฮาว่าถูกต้องเจ้าเขาก็ได้เส้นของเกาหลีไปเลยเจ้าจะเอารสเนียงก็ได้เลยเพราะว่าเฮาหว่าได้กินรสชาติของมันเจ้าเขาแต่เส้นอย่างเดียวอ่ะไหนๆก็นไหนๆละ จีนแห้งอันนี้ล้ำล้ำทุกคนไข่มาเมืองจีนก็ลองจิ้มกันพอเนิดหรือว่าบ้านเฮามีไขก่กะฮะาทายรถแหน่อยอวดรถหน่อยนะฮกกะก็เพื่อไข่บ่โฮโ้มันเป็นรถไฟฟ้านะทุกคนเอาไว้ไปกาดเอาไว้ไปทรงหลูกไปโรงเรียนบ่ถึงแสนเตยราคาดีดีบอกมาถึงบ้านป่อแม่สามีกระทงชาติเบ็ดก็แกก็เลยไปชาิเบ็ดเลยกลัวลุกไปจะไม่ได้โล่แอ่วันหนอมาขั้นตอนการทำก็ต้องมาลวกกุ้งแขนก่อนเลยเจ้าที่เมืองจีนนี่เป็นยากินอย่างเพิ่นก็จะเอาขิงกับต้นหอมเลยนะไปต้ ต้มรับเข้าอ่ะถ้าเป็นบ้านฮองก็คือขาสะไคร้ใบมะกิวนี่คือจัดเต็มเลยเนาะบ่มีเข้าวหลวกกงแล้วป้อมมาให้มาดีกับมาต้มเส้นต่อเลยค่ะ ต้มเส้นระวังรอเขาก็มาแกะเปลือกกุง้งเปลือกกุ้งก็คือมันแข็งแข็งทุกคนผมผมจะแข็งไปไหนแต่เนื้อคือเด้งดีขนาดเลยตอนแรกก็ว่าเอ๊ะมันจะบดสดแต่ก็พอสดอยู่เมนูนี่เอวแข็งขนาดบอกว่าจะแกะกุง้งเวลา,าจะแกะกระเทียมสุดยอดไปเลยหลังจากนั้นตังกระทะข้างบนเจ้าใส่น้ำมันจะใส่นักใส่น้อยก็ได้แต่ตามสไตล์คนจีนก็คือใส่ไปหลายๆเจ้าคนจีนมักน้ำมันแล้วก็อย่าลืมเจ้ายากรรมกินจีนก็คือขิงก็ต้นหอมอย่าให้ลืมใส่ไปพัดตวัวเปิ้ลใส่ไปอย่างอย่างบ่ก โอ้เจ้าใส่ไปตามเปิดนั่นเนาะ หลังจากนั้นก็ใจ้ตัวจุวยเจ้าเมนูนี่ขาดไม่ได้เลยก็คือซอสของมันใส่นักล้ำนักใส่น้อยล้ำน้อยไผ่ชอบเพ็ดก็ใส่หลายๆเจ้าแต่ชาลิ่นขนาดเนื้อพรวมันมีหม,มาหมาล่านะเจ้าชา,ชาเพ็ดๆแล้วก็จะปรุงเครื่องปรุงตามชอบเลยตามในคลิปเลยทุกคนแล้วก็จะใส่แป้งมันสับปะหลังเตลเตลเตลน้ำไปแล้วก็เอาเส้นข้าเนียไปคู่คู่คู่พัดพัดพัดสกัดหม,ม้ให้หมดีก็สามารถกินได้แล้วเจ้าก่อนจะกินก็คือไปจิ้มก่อนเน้อถ้าขาดอะไรอย่างก็เติมเอาคนเดียวเลยเจ้าจะเติมพริกเติมเพ็ด แแลล้วต่่เยคะทําเสร็จแล้วเป็นจะไดพองหน้าตาปูชั่วก็บบลร็วเลยเนาะหน้าตาบบลร็วก็คือหน้าตาดีอยู่นะเป็นจจไดลูกล้ำก็ลูกบอกอออล้ำแม่ยกนิ้วให้แม่เลยกับบอกล้ำขนาดหน้าถามว่ายูไทยจะได้กินก็เขาบอกว่าแม่โคไม่ขายนะทุกคนลองไปโลหาพอราถ้าโลหาปะมาบอกตัวเนอะ